พากินตามรอยพี่แน็ทนักกินจุNo.1
ร้านหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mhala.Barber ร้านจะตั้งอยู่ที่ 4 แยกคลองตันนะครับ เปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมง ตัวร้านจะเป็นร้านตัดผมเก่า ราคาเขาเริ่มต้นที่ 15 บาทครับ แต่คุณภาพนี่เกินราคาแน่นอน นั่งยันนอนยันได้เลยครับว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างที่เขาใช้คือพรีเมียม ลูกค้าร้านนี้ส่วนมากจะสั่งแบบ Delivery นะครับ เพราะที่นี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ร้านนี้พี่แน็ทเขาการันตีเลยครับว่าอร่อยสุดในกรุงเทพ วันนี้ผมมีโอกาสมาแถวนี้ได้มาเยือนถึงหน้าร้านจัดไปเบาๆวันนี้ 15 ไม้ ทุกคนดูสิครับ แค่เขาย่างเปล่าๆยังไม่ได้ทาซอสอะไรเลย น่ากินขนาดนี้ และที่ชอบมากที่สุดของร้านนี้คือซอสของเขาดีมาก คือรสชาติมันกำลังดีเค็มหวานเผ็ดหอมมาก และหม่าล่าเสียบไม้ของเราก็ได้แล้วครับ เป็นไงครับ ย่างมาอย่างดีฉ่ำซอสน่ากินสุดๆ วันนี้คือเลือกมาแต่ของชอบโดยเฉพาะเลยนะครับ หยิบไปหยิบมาเต็มถาดเลย ถ้าใครยังเผ็ดไม่พอเขามีพริกให้โรยเพิ่มด้วยครับ ดูสิทุกคนเอ้ยฉ่ำมาก ถ้ามากินที่ร้านก็จะนั่งกิน feel ร้านตัดผมแบบนี้เลยครับ หม่าล่าเขาอร่อยแค่ไหนคิดดูทุกคน ผมต้องสั่งเป็นจานมากินเลย กะกินเอาอิ่มเลย สามารถสั่งได้ทุกแอปเลยนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง อยากให้ทุกคนได้ลองทานสักครั้งติดใจแน่นอน